ใครมีอาการท้องเสียต่อเนื่องหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ฟังคลิปนี้นะคะ บางคนท้องเสียต่อเนื่องเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะคะ ไปหาหมอทานยาฆ่าเชื้อก็ไม่หาย หรือไปส่องกล้องดูความผิดปกติภายในลำไส้ก็ไม่พบอะไร อาการเหล่านี้อาจจะมีโอกาสที่จะเป็นลำไส้แปรปรวนได้นะคะ ลำไส้แปรปรวนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีอาการท้องเสียอย่างเดียว บางเคสเนี่ยก็จะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย หรือบางครั้งก็อาจจะมีอาการท้องผูกร่วมด้วย แต่ที่แน่ๆคือมีอาการอย่างเงี้ยติดต่อกันหลายเดือนแล้วก็ไม่หายสักที เวลาที่คุณหมอเนี่ยเจอเคสแบบนี้เนี่ยคุณหมอจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยใช้ยาแผนไทยตัวหนึ่งก็คือยาธาตุบรรจบนะคะ จะมีสมอไทยเนี่ยเนื้อลูกสมอไทยเนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักของตัวยา ตัวยาชนิดนี้เนี่ยก็คือสามารถช่วยบรรเทาอาการท้องเสียในลักษณะของลำไส้แปรปรวนได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ก็คือคนไข้จะต้องรับประทานยาธาตุบรรจบเนี่ยอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า1เดือนเป็นต้นไปนะคะ ภายในระยะเวลาที่1เดือนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหยุดถ่ายท้องเสียเลย ไม่ว่าจะหยุดไม่ได้จะหยุดถ่ายเหลวเลย คือมันจะค่อยๆอัตราการถ่ายเหลวเนี่ยจะค่อยๆลดลง อย่างเช่น วันหนึ่งถ่ายเหลว10ครั้งต่อวันใช่ไหมคะ พอทานยาธาตุบรรจบไปเนี่ยมันก็จะค่อยๆลดลงเป็น8ครั้งต่อวัน6ครั้งต่อวัน4ครั้งต่อวัน จนในที่สุดเนี่ยการถ่ายเหลวจะไม่พบเลย อุจจาระจะกลายเป็นก้อนเป็นลำสมบูรณ์ดี อันนี้ก็เลยให้คุณคนไข้หยุดทานยาธาตุบรรจบได้